สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
แนะนำตัวค่ะ
ครับผมพวกเรานะครับมาจากซีรีส์เรื่อง You Are My Sky จุดหมายคือท้องฟ้าครับผม
ครับ
ผมชื่อจามครับผมรับบทเป็นอ้ายครับ
อ้าวแล้วพี่ไม่ส่งมาให้ผมอ่ะ
ขอโทษครับ
ครับผมบูมครับรับบทเป็นแสนครับผม
ครับผมปอเช่ครับรับบทเป็นวีครับ
ครับผมคริสครับรับบทเป็นโดมครับ
อ่าเอาพูดถึงงานวันนี้กันหน่อยเป็นไงคะมาร่วมงานแถลงข่าว
เออสำหรับงานวันนี้ก็คือเหมือนกับรู้สึกดีนะครับที่ได้เหมือนกับรับเชิญมาที่งานนะครับแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าก็มีโชว์นะครับต่างๆมากมายครับวันนี้ที่จัดขึ้นทั้งเป็นเหมือนกับเออแฟชั่นโชว์หรือว่าจะเป็น cover dance ก็ตามครับผม
ครับแล้วก็มีอีเวนต์มากมายที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นี้นะครับก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ
อ่ะพูดถึงซีรีส์บ้างพรุ่งนี้จะ on แล้วตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับเพราะว่าพวกเราคาดหวังกันก็พอสมควรครับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกๆของหลายๆคนด้วยครับผมก็พวกเราเต็มที่ครับแล้วก็อยากอยากให้มันถึงแบบวันที่ถ่ายแล้วจริงๆสุดท้ายก็เป็นวันพรุ่งนี้แล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
โอ้ ตื่นเต้นมาก
ดีใจครับผม
ครับ ผมก็
รู้สึกไงครับพรุ่งนี้จะฉายแล้ว
อ่ะครับผมตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นครับแล้วก็ แล้วก็กลัว <laughs> แล้วก็แอบแอบคาดหวังนิดนึงครับว่าอยากให้
กลัวกลัวอะไรครับ
อยากให้อยากให้ทุกคนดูแลวชอบอะครับเพราะว่า ผมผมคิดว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆครับ story ของเราสนุกมากทุกอย่างสนุกมากและภาพของเราสวยมากๆอะครับมันก็ เราพยายามกันแบบที่สุดเลยอะครับทุกคนพยายามกันที่สุดเลยที่ที่สุดเลยครับ
<laughs> เรียกว่าเราเต็มที่กันเนาะก็เลยอยากให้แฟนๆ
ใช่
ใช่ครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราใช่ไหม
ครับผม
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ on วันแรกแล้วเรามีกิจกรรมไหมที่จะแบบไปทำกิจกรรมดูนั่งดูซีรีส์ด้วยกันไหม
อืม
อ่าพวกเราจะมีรวมตัวกันไป
คะ
react ครับผม
อ่า
ใช่
แล้วก็คือตอนนี้ทุกคนยังไม่มีใครเคยได้ดูตอนแรกหรืออะไรเลยนะครับ
ไม่ได้ดูสักตอนเลย <laughs>
ก็ ยังไม่ยังไม่เคยมีใครได้ดูอะไรเลยครับก็ไปรอลุ้นกันพรุ่งนี้พร้อมทุกคนเลยครับผม
ครับผม
อืมเรียกว่าก็คือดูไปพร้อมๆกับแฟนๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อ่ะงั้นย้ำกันอีกสักหน่อยว่า ในเรื่องเนี่ย character ของใครเป็นยังไงบ้างใครคู่กับใครความรักเป็นยังไง ย้ำให้กับแฟนๆ
งั้นก็เริ่มที่
อ่าได้ครับ
คู่ ที่จำกันเลย
เออก็อย่างคู่ของตัว character ของอ้ายครับอ้ายก็จะเป็นคนแบบ นิ่งๆเงียบๆเป็นเด็กเรียนแล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยสุงสิงกับใครยกเว้นเพื่อนสนิทครับผมแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อในความรักครับผมไม่ค่อยแบบชอบให้ใครมายุ่งไม่ค่อยชอบให้ใครมาจีบครับผม
ใช่ ส่วน character ของผมนะครับรับบทเป็นแสนนะครับก็คือเป็นคนบุคบุคลิกกวนๆครับผมแล้วก็มีท่าทีลูกเล่นเยอะครับผมก็แบบว่าโผงผางนะฮะชอบทำอะไรก็ทำเลยอะไรอย่างนี้ครับไม่ไม่ชอบคิดก่อนอะไรประมาณนี้ครับผมก็อยากจะจีบเขาอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ
ครับส่วนตัววีนะครับก็จะเป็นเอ่อรุ่นน้องปีสองที่เป็นอยู่ในทีมนักวิ่งนะครับก็จะเป็นคนน่ารักสดใส friendly กับทุกคนเป็นที่รักของทุกๆคนครับ
ครับส่วนโดมนะครับก็จะอยู่ในแก๊งสโมปีสี่ครับจะเป็นประธานทีมกีฬาวิ่งครับโดมจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆแล้วก็แต่ว่าตอนอยู่กับเพื่อนก็จะมีคุยอยู่ครับ
รวมๆก็ประมาณนี้ครับผม
อ่าแล้วอย่างพวกเนี้ยพอเราไปรวมตัวกันจะทำ react เนี่ยค่ะแฟนๆจะดู react ของพวกเราได้จากช่องทางไหน
อ่าติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของ Worldwide Entertainment เลยครับผม
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับติดตามกันรอไว้เลยครับ
อ่ะค่ะพรุ่งนี้จะมีแฮชแท็กอะไรให้กับแฟนๆติดตามคอยช่วยกันหวีไหมคะ
ครับอ่าก็จะมี hashtag youremysky อี พี หนึ่งครับ
ครับแล้วก็แฮชแท็กเหมือนเดิมครับ you are my sky the series ครับ
ครับผมแล้วก็มีเอ่อจุดหมายคือท้องฟ้าด้วยนะครับผมแล้วก็ทุกคนนะครับก็สามารถติดตามซีรีส์ You Are My Sky ได้นะครับที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมฉาย on air วันแรกเนี่ยก็คือวันเสาร์ที่ แปด มกราคมครับผม
ครับ
แล้วก็สามารถดูย้อนหลังพวกเราได้นะครับทาง วี ที วี ครับผม
ครับหนึ่งชั่วโมงหลังจาก on air จบที่ช่องนะครับ
งั้นฝากช่องทางการติดตามของตัวเองให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมเอ่อช่องทางการติดตามของผมนะครับก็คือ ไอ จี นะครับจำจำพีครับ J U M P J U M P P ครับผม
ครับผมของผมก็ boom underscore ฐานัทครับ B O M underscore T H A N U T ครับ
ครับสำหรับของผมธนาธรซีครับ T A N A T H O R N C ครับ
ครับสำหรับผมก็ K R I S S S T R K L N D ครับแต่ว่าถ้าอยากหา ไอ จี ของทุกคนเลย
ครับผม
ครับ
ก็ตามไอ
ง่าย
จี worldwide dot ent ครับ
ๆครับผม